วัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
เออ
น้องอะไรคะ
จีน่าน้องจีน่า
น้องเจน่าวันนี้น้องเจน่าจะทำอะไรคะ จะทำกระปุกออมสิน
อาบุอาจิน
อ่า มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ ว้าวอย่าเพิ่งจับมีดนะคะ อ่า เพียง